안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยเรื่องราวต่างๆ ในวงการ K-pop กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นั้นนะก็จะมาพูดถึงสี่สาว aespa นั่นเอง กับการ comeback ครั้งล่าสุดในมินิอัลบั้มที่ 4 Drama นั่นเอง เรียกได้ว่ากระแสนั้นดีสุดๆ ไปเลยนะครับ หลังจากที่ comeback มาในวันที่ 10 นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับยอดวิวดราม่าของสาวๆ aespa นั้นพุ่งไปที่ 24 ล้านวิว กับอีก 6.4 แสนไลค์นั่นเองนะครับ แถมนอกจากนี้นะครับยังเป็นเพลงมาแรงในอันดับที่ 3 ของ YouTube Thailand อีกด้วย ซึ่งในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่ายอดอัลบั้มในวันแรกนั้นได้มีการประกาศออกมาแล้ว และในวันแรกนั้นนะครับมินิอัลบั้มที่ 4 ของ aespa อย่าง Drama นั้นมียอดขายไปสูงถึง 529,988 อัลบั้มนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าลดลงมาเยอะมากๆนะครับเมื่อเทียบกับอัลบั้มก่อนหน้าอย่าง Spicy ที่มียอดขายในวันแรกที่สูงถึง 1.3 ล้านอัลบั้ม แต่เนื่องจากที่เกิดปัญหาทั้งในเรื่องของการผลิตและประเด็นเกี่ยวกับการที่เกิดขึ้นนะครับ แฟนๆ ก็พอเข้าใจได้ในจุดๆนี้ เอาเป็นว่าเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าใน 1 สัปดาห์แรกนั้นอัลบั้มดราม่าของ aespa นั้นนะครับจะมียอดขายพุ่งไปอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ แถมในตอนนี้นะครับในเวลาล่าสุดที่เราอัดคลิปนะครับดราม่าได้เดบิวต์เข้าไปอยู่ในอันดับที่ 14 ของ Melon Daily Chart รวมไปถึงเปิดตัวในอันดับที่ 88 ของ Spotify Top Song Global นั่นเองนะครับ พร้อมกับจำนวนยอดสตรีมที่สูงถึง 1,551,217 สตรีม และนอกจากนั้นนะครับเรามาดูfeedback ของชาวเน็ตเกาหลีกัน หลังจากที่ดราม่านั้นได้ปล่อยออกมา อย่างคอมเมนต์นี้นะครับได้มีการพูดเอาไว้ว่าฉันชอบ aespa มาก เสียงพวกเขานั้นฟังดูมีจังหวะและเป็นระเบียบ มันดูเข้ากับจังหวะและมันทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้น อีกคอมเมนต์นะครับได้มีการพูดว่ามันโคตรดีเลย ฉันชอบที่พวกเขาเลิกพูดถึงกวางยาในเนื้อเพลงแล้ว แต่ถึงแม้ว่า MV นั้นจะยังคงมีความเป็นคอนเซปต์ของกวางยาอยู่ก็ตาม อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่านี่เป็นเพลงที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาคอนเซปต์ MV มีการดำเนินการได้ดีมากๆ การแสดงและการแสดงออกทางสีหน้า ทุกๆ อย่างนั้นมีการพัฒนาขึ้นมาก ฉันรอคอยการขึ้น stage ของพวกเขา และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็มีการพูดเอาไว้ว่า นี่มันเป็นคอนเซปต์ที่คล้ายกับเพลง Girls แต่แตกต่างกันที่เพลงดราม่านั้นสาวๆ aespa ได้กำจัดเสียงที่เป็นลายเซ็นของยูยองจินออกไป ฉันประทับใจมาก นี่เป็นเหมือนการปิดเกมอันงดงาม แถมอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการคอมเมนต์เอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าใครก็ตามจะบอกว่าเพลงดราม่านั้นฟังยากเข้าใจยากสำหรับฉันแล้วมันเป็นเพลงที่ฟังง่ายแล้วก็สนุกมากๆ และแน่นอนดราม่านั้นเตรียมฮิตติดตลาดได้เลย และนี่ก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตเกาหลีนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงแล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเพลงดราม่าของสาวๆ aespa ในมินิอัลบั้มที่ 4 นั่นเอง เรียกได้ว่าการกลับมาในครั้งนี้ของสาวๆ aespa นั้น ได้รับการตอบรับจากชาวเน็ตเกาหลีเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับใครนะครับได้ฟังเพลงดราม่าของสาวๆ aespa แล้วมีความรู้สึกยังไง ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ 안녕.